พื้นที่แถวนี้ก็ดินแห้งแตกระแหงเลย แล้วก็ทำการเกษตรอะไรไม่ได้เลย อย่างข้าวถ้าปลูกไม่ได้ก็จะไม่มีข้าวกิน เป็นเพราะพระองค์ท่านมาช่วย ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ปลูกเกษตรอะไรได้หลาย ๆ อย่าง ปลูกพืชผักสวนครัวกินเองได้ค่ะ ทรงสอนให้ ใช้ชีวิตพอเพียง อยู่แบบเรียบง่ายค่ะ ถ้าไม่มีแนวพระราชดำริของเจ้าอยู่หัว ชีวิตของเราคงจะต้องดิ้นรนหาเงินไปทำงานนอกเมือง หนูตั้งใจค่ะว่าถ้าหนูเรียนจบแล้วหนูได้มีโอกาสช่วยพ่อแม่จริงหนูก็จะทำพื้นที่แถวนี้ให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็อยากให้เด็กไทยทุกคน มีความรักความสามัคคีกันค่ะ เพื่อที่จะเป็นเยาวชน ที่ดี แล้วก็ช่วยพัฒนาประเทศชาติ ให้ในหลวงทรงพอใจ แล้วก็ทรง มีความสุขไปตลอดค่ะ